นี่ครับท่านผู้ชม ออกมาสดๆร้อนๆใหม่ๆ14แรงครับ นี่ อยู่หอยยังบ่ผมอ่านบ่ออก14แรง ซื้อมาไว้แต่ไปหาปลาโดโดยเฉพาะ ทั้งหางทั้งเคียง ลงทุนหลายครับ ทั้งเรือ ลงทุนกับเสี้ยนสมเสี้ยนเหียเจ้าเก่า <laughs> นี่กำลังเดี๋ยวพากันออกไปประเดิมอยู่ ตั้งแต่ประกอบแล้วเราเดี๋ยวพากันออกไปอยู่ในช่วงนี้ครับ ครับ ไม่เลยไม่เยี่ยมอ่องเลย เป็นได้สิหมานหรือบ่หมานเจิมเคียงไม่เบิ่งมือ ครับแม่น้ำมูลก็กำลังขึ้นครับช่วงนี้ แม่น้ำมูลขึ้นน้ำแกงขึ้นปลาโดก็ออกลูกหลาย ปีนี้น้ำขึ้นซ่าครับ จนมาหอดเดือนกันยา เดี๋ยวถ้ารอลุ้นครับท่านผู้ชมว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมาน ประเดิมเคียงไม้นี่สิหมานบ่ จังถาติดตามชมนะครับเด้อ
ลงมาเดี๋ยวผมรูด